โอเคครับผมก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ ก็วันนี้มาเจอกับผมทอน Arter นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวธนูนะครับ ของจุฬานะครับเมตรสี่สิบนะครับ อันนี้จะเป็นใบแข็งนะครับ อันนี้เป็นธนูของเมตรสี่สิบนะ วันนี้เดี๋ยวเอาจุฬาเมตรสี่สิบตัวใหม่ไปลองนะครับ เดี๋ยว test ธนูให้ฟังก่อนเลยนะครับ ว่าเสียงจะประมาณไหนนะครับ โอเคครับผมก็ใบนี้เนี่ยจะไม่ได้ ลั่นเร็วอะไรมากนะครับ ก็จะยืดๆหน่อยนะครับ เพราะว่าผมจะเอาเข่ายาวหน่อยนะ อันนี้เข่ายาวหน่อย จะไม่ให้มันกินธนูมากนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าวนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าวนั่นนะ ไม่ใช่นี่ ไง ตัวนี้ยังสวยนะ ผมชอบมากเลยตัวเนี้ย ให้ดู เนี่ยผม คิดอยู่เนี่ยโอ้โหแบบจะขายยังเสียดายเลยผม อันนี้เมตรสี่สิบนะ ตัวนี้เป็นปีก คือผมชอบตรงที่ว่าปีกมันแข็งอะ แข็งดี แข็งอารมณ์ที่แบบว่า แข็งเหมือนจะไม่ขึ้นอะไรเงี้ย เนี่ยผมชอบว่าสไตล์เนี่ยประมาณแบบมันแข็ง แข็งจนเราคิดว่าเหมือนจะไม่ขึ้น ก็เดี๋ยว โก่งธนูคืนก่อน เดี๋ยวจะชั่งน้ำหนักให้ดู เวลาชั่งอย่า อย่า อย่า อย่างอธนูมากนะครับ หรือไม่ต้องงอเลยก็ได้ เราจะได้น้ำหนัก ถ้าเรางอครับธนูมันจะเบานะครับ อ่ะ อันนี้ผมใส่ธนู เดี๋ยวจะมาชั่งน้ำหนักให้ดู เนี่ย โอ้โห ดูดิ ดูความเชิด เห็นไหม คือมันเกือบ เกือบจะไม่ลงแล้วเนี่ย คือมันเชิดมาก คือเหมือนลมพัดเปล่าวะ อ่ะ อ่ะนี่ มันจะอยู่ประมาณนี้ เห็นไหม คือเนี่ย คือเป๊ะนะครับ น้ำหนักคือเป๊ะมาก เดี๋ยวดูให้ดูเขาได้ให้ดูเขา ตัวนี้อวยหน่อยชอบนะ ใครได้ไปนี่ อ่ะ นี่อันนี้คือเขานะครับ ผมจะมัดใต้ปีกล่างนะครับ ไม่ใช่ใต้ปีกล่างดิ ตรงปีกล่างนะครับ ปลายตรงปีกล่าง ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ได้ลอง ได้ลองแน่ วันนี้ เสร็จพอดีแหละ ช่วงนี้ประมาณ บ่ายสามครึ่งแล้ว น่าจะทันนะครับ น่าจะทันนะครับ ก็สำหรับ ตัวนี้เนี่ย มีเจ้าของนะ มีเจ้าของ เมตรสี่สิบนะครับก็สำหรับใครที่อยากได้นะครับปิดด่วน หนึ่งพัน นะครับรัดคิวไปเลยนะครับเอาตัวนี้ไปเลยยอกยอก โอเคนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่สนามครับเดี๋ยวผมเอาไปลองให้ดูนะครับ เดี๋ยวเอาให้ดูความแข็ง เออมันมันบอกไม่ได้เนาะ แต่คือ คือมันแข็งอะ่ะ คือขนาดผมใช้นิ้วดัดผมยังรู้สึกว่ามันแข็ง นะเดี๋ยวไปเจอที่สนามดีกว่านะครับ พูดมากแล้วเดี๋ยวคนดูด่านะครับ
ปีกแข็งครับวันนี้ กินซ้ายนะครับติดซ้าย ติดซ้ายนะครับ ติดซ้ายนิดนึง เคาะธนูนิดนึงก็โอเคนะครับ วันนี้ลมดีนะครับพอได้ลองเมื่อวานนี้ลองมาแล้วนะครับ ลมไม่พอ แดดมันแยงตานะครับผมต้องมาหลบ หลบถ่ายต้นไม้นะครับ ขออภัยด้วย สำหรับสายแข็งครับลมอย่างนี้ชอบเลย อันนี้มันแข็งมากจริงนะครับแข็งจริง ต้องให้มันนวดสักพักหนึ่งนะครับ โอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตอนนี้นะครับสายแข็ง เจอกันคลิปหน้านะครับถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ